นะวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการสร้างนะฮะธุรกิจนะ Droprich คืออะไรนะครับ สวัสดีอีกรอบครับ สวัสดีครับนะ มีคนใหม่ไหมคนใหม่ที่นะยังไม่เคยฟังนะครับ ยังไม่เคยทำธุรกิจนะยังไม่เคยขายของออนไลน์ แต่ว่าอยากจะมีรายได้ในช่วงโควิดนี้ก็เตรียมตัวเลยนะเตรียมตัวเลยนะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาแบ่งปันเทคนิคหรือวิธีการสร้างรายได้นะในยุคที่มันหาเงินยาก แต่ว่าเราสามารถที่จะสร้างรายได้หลักแสนหลักล้านได้นะครับ Droprich เนี่ยก็ ก่อตั้งมาได้ประมาณ 5 เดือนแล้วนะครับ ก่อตั้งได้ประมาณ 5 เดือนนะตอนนี้ก็มีน้องๆที่มีรายได้วันละ 20,000 30,000 นะ 50,000 ก็มีต่อวันนะครับ นะ มาสำหรับคนที่ตกงานนะไม่มีงานทำนะหรืออยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะ เตรียมตัวเลยลูกนะเตรียมสมุดกับปากกามาเดี๋ยววันนี้จะสอนว่าต้องเริ่มต้นอะไรยังไงบ้างเนาะ ผมคนหนึ่งครับพี่โอเคนะยินดียินดียินดีนะ มีใครไหมที่อยากมีรายได้ 100,000 บาทต่อเดือนนะเป็นความฝันของใครบ้างไหนลองพูดดูซินะ 100,000 บาทต่อเดือนไม่ได้ยากเลยนะกุมภาบอกว่าไม่ได้ยากเลยนะเดี๋ยวพี่จะสอนให้นะสอนฟรีๆด้วยเอาไหม สอนไม่พอเนี่ยเดี๋ยวพาทำด้วย นะครับ โอ้ยถือว่า กุมภานี่ถือว่านะรายได้ 100,000 เนี่ยทำได้นานแล้วนะตั้งแต่อายุประมาณ25 26แล้ว นะตอนนี้ก็31จะ32 ปีเข้าไปแล้วนะปัจจุบันนี้ก็เป็นผู้ก่อตั้งนะ Droprich นี่แหละ Droprich Group เอาแบบว่ายิ่งไม่เคยทำ ยิ่งดีนะใครอยากมีรายได้นะเดือนละหลายหลายหมื่นนะเดือนละ 100,000 บาทนะมากองกันตรงนี้นะ เตรียมสมุดกับปากกาไว้นะก็เดี๋ยวจะบอกว่าต้องเริ่มต้นยังไงทำยังไงบ้างนะ Droprich เนี่ยก็ไม่ได้ยากเลยไม่ได้ยากนะก็สำหรับคนที่ไม่เคยทำก็สามารถที่จะทำได้ รับหมดนะตั้งแต่อายุ 18 ปีขึ้นไปมีใครเคยทำงานประจำไหม นะมีไหมมีไหม มีนะ นั่ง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 ก่อน ชุดเดิมไม่เป็นไรนั่งนั่งนั่ง นะก็ นิดเนี่ยนะครับ
เลื่อนขึ้นไปให้สุด
นิดเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นพนักงานประจำนะก็คือทำงานโลตัสนะก่อนที่จะมาที่นี่ก็คือ นะทำงานโลตัสนะเงินเดือนก็ประมาณ 9,000 กว่าบาทนะเป็นแคชเชียร์ นะเป็นแคชเชียร์ทำงานโลตัสแล้วก็แต่ก่อนหน้านั้นก็ทำงานโรงงานนะทำมากี่ปีไม่รู้กี่ปีวะนิด
ประจำเหรอพี่4-5 ปี
ทำงานประจำมาประมาณ 4-5 ปีนะทำงานประจำมาประมาณ 4-5 ปีแล้วก็ วันที่สมัคร Droprich นะวันที่สมัคร Droprich เนี่ยก็ แรกๆก็ทำควบคู่กับงานประจำไปด้วยและอยู่ๆนางก็ทักมาว่าพี่หนูอยากออกจากงานนะหนูอยากจะนะครับ นะหนูอยากออกจากงานหนูอยากออกมาลุยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็แล้วแต่มึงแล้วกันนะสุดท้ายนางก็ออกมา แต่ต้องบอกว่าผมกับนิดเนี่ยไม่รู้จักกันนะไม่รู้จักกันแล้วก็นางก็มาอยู่ที่ออฟฟิศนะแล้วก็โดนด่าโดนว่าสอนสารพัดนะซึ่งตอนเนี้ย นะครับนิดก็ มาทำ Droprich ได้ประมาณ4 เดือนได้ไหมนิด มาเจอพร้อมกับนิดนะมานิดเข้ามานะ มา นิดเนี่ยก็
พฤษภา
ประมาณนะประมาณ4 เดือน นะประมาณ4 เดือนนะทุกคนนะครับ4 เดือนแต่ก่อนหน้านี้นิดเนี่ยก็รายได้เดือนประมาณเท่าไหร่เมื่อก่อนทำ
งานโรงงาน12,000เยอะสุด
งานโรงงานก็ประมาณ 12,000 นะ 12,000 9,000ถูกปะ
ใช่
ประมาณนั้นซึ่งนิดเนี่ยจะเป็นเคสตัวอย่างได้ดีมากๆนะเคสตัวอย่างเนี่ยหนึ่ง นะการศึกษามึงจบอะไรมา
ป.6
ป.6 คุณคิดว่าป.6 นะการศึกษาไม่ได้เยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็มาทำที่นี่ได้ประมาณ4 เดือน ไม่เคยจับคอม นะไม่เคยมีมือถือหรูๆไม่เคยทำธุรกิจไม่เคยทำอะไรเลยทั้งสิ้น คือเด็กจบป.6 นะตอนนี้อายุเท่าไหร่
23จะเข้า24ปีนี้
ตอนนี้น้องนิดอายุประมาณ23 ปี นะทำงานประจำมาประมาณ 4-5 ปี นะครับแล้วก็ตอนนี้มาทำธุรกิจนี้ได้ประมาณ4 เดือนปัจจุบันนี้นะ อีนิดอ่ะนิดเดือนที่แล้วมึงได้เท่าไหร่
89,000
เดือนที่แล้วนิดได้ 89,000 นะตอนนี้ผ่านมา9 วันแล้ว9 วันนะ ตอนนี้มึงได้เท่าไหร่
9 วันได้50,000กว่า
ประมาณ 50,000อ่ะไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ9 วันได้ 50,000นะอ่ะเดี๋ยวให้ดู นี่ดูรายได้ของทุกคนนะ ดูปุ๊บ เห็นไหม เห็นไหมทุกคนเนี่ย เห็นไหมเนี่ยรายได้9 วันของมันก็คือตอนนี้เดือนหนึ่งโอเคไหมครับ อันนี้ก็คือรายได้วันจันทร์นะรายได้วันนับตั้งแต่วันจันทร์ไปจนถึงวันอาทิตย์ก็คือสัปดาห์หนึ่งอ่ะ โอเค ก็ เนี่ย <laughs> ผมบอกรับประกันเลยสำหรับคนที่ทำจริงๆจังๆอยู่ที่นี่นะ นี่เพิ่งเริ่มนะ นี่เพิ่งเริ่มนะนี่เพิ่งเริ่มนี่ก็ทำมาประมาณเท่าไหร่วะนี่4 เดือน
4 เดือนค่ะ
4 เดือนแล้วก็ได้คอมโน้ตบุ๊กไปเครื่องนึงนะเครื่องละประมาณเกือบ 40,000 บาทคอมมือถืออีกเครื่องนึงนะก็ประมาณเกือบ 40,000 เหมือนกันก็เป็น iPhone
iPhone
ก็ตอนนี้ที่วางแผนกับนางก็กำลังจะซื้อเบนซ์นะ รุ่นอะไรจำได้ไหม
A class
นี่ A Class A Class <laughs> กำลังจะซื้อเบนซ์ A Class นะก็ประมาณ คันหนึ่งก็ประมาณ2 ล้านกว่าๆ2 ล้าน 2 2 ล้าน 3เนี่ยก็ตอนนี้กำลังหาเงินไปจองอยู่ นะ เข้าใจไหมครับ ซึ่ง สิ่งที่ผมกำลังจะบอกทุกๆคนว่านะ
รู้สึกอิสระมากรู้สึกดีมากเลยค่ะทุกคน
<laughs> มันเป็นยังไง
คือแบบไม่ต้องโดนแบบ คนเวลาเราทำงานใช่ไหมแล้วก็โดนแบบบังคับอะไรอย่างเงี้ย
บังคับยังไงบ้าง
ก็ต้องทำตามกฎแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยต้องทำตามเขาตลอดคือแบบถ้าเห็นคนที่มีแบบโตๆมาหน่อยระดับสูงๆมาหน่อยก็ต้องแบบก้มหน้าก้มตา
นะ อ่าฮะอ่าฮะ
ทำตามแม้แต่มองหน้ายังไม่กล้ามองเลยนะคะเงินเดือนเขา4-5
อ่าฮะ
หมื่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่กล้ามองแล้วนะเพราะว่าสูงมาก เป็นรายได้ที่สูงมากเลยนะ
ทำไม ไม่คิดว่าตัวเองจะได้ถูกป่ะตอน่นี้รู้สึกเป็นไงบ้าง
ใช
<laughs> ชนะป่ะ
<laughs> ชนะมาก
<laughs> มึงนี่เหี้ยเนาะ
คือระดับผู้จัดการก็แบบ4-5 หมื่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบอุ้ยยอมเขาหมดเลยทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้ไม่ต้องแล้วคือเรา
อือฮึ ความรู้สึกมันเป็นยังไงตอนเนี้ย
คือแบบดีมากรู้สึกเป็นอิสระไม่ต้องคือแบบดีอะค่ะทุกคนถ้ามาทำที่นี่อะแล้วจริงจังนะรับรองว่าสำเร็จทุกคนเพราะว่ามันง่ายมากนะคะ
อืม อือฮึ
มันไม่ได้ยากเลยแค่เข้าไปเรียนรู้ในกลุ่มนะคะคือในกลุ่มที่พี่กุมสอนอะไรพี่กุมจะสอนแบบสอนละเอียดดีทุกอย่างไม่ทั้งแม้กระทั่งวิธีคิดวิธีการสร้างรายได้นะคะแต่สอนดีทุกอย่างก็คือแบบ เราเอามาใช้ในชีวิตประจำวันและทำให้ชีวิตเราดีขึ้น
อืม
นะคะทุกคนขอแค่เรียนรู้นะคะอย่าเพิ่งมองว่าเฮ้ยมันยากทำไม่เป็นงงสงสัยอะไรเงี้ยขอแค่ให้เรียนรู้เยอะๆทำเยอะ
เออ คุณฝนโลกรู้ก็ใจเย็นๆครับคุณฝนเดี๋ยวสอนเนาะ <laughs> ก็คือกำลังจะบอกว่า น้องนิดเนี่ยก็คือเป็นเด็กป.6 นะไม่ใช่จบป.6 ป่ะ
ๆจบป .6
แต่ว่าสามารถมีรายได้สัปดาห์ละประมาณ 50,000 เดือนหนึ่ง 200,000 นะทุกคน นะแล้วนี่แค่ผ่านมาแค่เท่าไหร่4 เดือนเองถูกป่ะแต่ถ้าเราทำงานประจำต่อไป4
ใช่
เดือนน่ะคุณคิดว่า นะมันไม่มีทางหรอกที่จะได้แบบนี้
ใช่8-9 หมื่นคือโอ้ยทำเกือบปีอะถึงจะได้ใช่ใช่
จริงๆทำทั้งปีนะ 8-9 หมื่น ตอนนี้ก็คือเหมือนมึงได้ทำทั้งปีแล้วนะ
<laughs> ใช่เหมือนย่อ
<laughs> เออฮะ มีคนบอกอยากหารายได้ไปเรียนต่อโอเคได้ยินดีครับยินดีเนี่ยก็คือเคสแบบน้องทิพย์นะสำหรับคนที่เบื่องานประจำแล้วก็แรกๆก็ทำควบคู่กันไปแต่อีนี่ใจเด็ดไงออกมาใส่เลย
<laughs> ใช่
<laughs> ใจเด็ดใจเด็ดนะออกมาซัดเลยนะก็มั่นใจเนาะ
มั่นใจค่ะมั่นใจได้เลยทำที่นี่สำเร็จทุกคนค่ะถ้าตั้งใจ
ช้าเร็วก็สำเร็จอยู่ดีแหละแต่แค่ฝึกจริงๆจังๆนะครับเพราะว่าที่นี่เราก็มีระบบ
ใช่ค่ะ
support นะครับไม่ได้ให้ทำคนเดียวนะสำหรับคนที่ มีงานประจำอยู่แล้วแล้วเบื่อ นะเบื่องานประจำนะอยากออกจากงานประจำนะ อิสระขนาดไหนมีเงินถูกป่ะ
มาก <laughs> ใช่มีเงินมีอิสระไปไหนก็ได้ไปโหอยากทำอะไรก็ได้ทำไม่ต้องแบบตื่นนอน8-7 โมงอย่างเงี้ยไปทำงาน5
อือฮึ
โมงเลิกงานบางครั้งทำโอถึง5 ทุ่มนะได้แค่แบบ400กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ย
เคยได้สูงสุดเท่าไหร่วะตอนทำโออ่ะ
ก็มีโอทีวันอาทิตย์ได้800แค่นั้น
ตอนนั้นก็ว้าวเลยใช่ไหม
ว้าวโอ้โหเดือนนึงต้องได้เยอะแน่ๆเลย14,000
อ่า
15,000อะไรเงี้ย ว้าวแล้ว
คือความฝันตรงนั้น
ใช่
โอเคก็ลุยๆสู้ๆนะไปขอบใจมากทิพย์
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไปลุยไปวันนี้ได้เท่าไหร่เลยวันนี้
วันนี้ได้3,600
3,600 3,600โอเค นี่คือ น้องมานิดแต่ว่าน้องมานิดเนี่ยก็คือแบบรายได้เนี่ยไม่ได้เยอะมากนะมันมีคนที่โหดกว่านี้นะอ่ะต่อไปนะก็เป็นน้องคนหนึ่งที่นะครับจริงจังนะจริงจังจริงจังนะก็ เป็นเด็กนะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นน้องเป็นเด็กสร้างคนหนึ่งแล้วกันที่เขาแบบจริงจังอยากประสบความสำเร็จมากนะตอนนี้รายได้น้องเขาก็นะวันหนึ่งหลายตังค์นะ 3,000 5,000 10,000นะก็ น้องน้ำเปล่านะตอนนี้อยู่ที่นะครับอยู่ที่ เขาเรียกว่าอะไรอยู่ที่ไหนว่าอยู่ที่เชียงรายนะอยู่ที่เชียงราย นะครับ ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยรู้จักกันนะไม่เคยรู้จักกันแต่ว่ารู้จักกันผ่านอินเทอร์เน็ตนี่แหละแล้วก็ เมื่อธุรกิจเก่าที่ทำไปเนี่ยก็คือผมเนี่ยก็สอนน้อง train น้องเขาจาก คนที่นะครับไม่ได้เก่งเรื่องของการทำธุรกิจแบบนี้นะครับแล้วน้องก็ได้เงินไปเกือบล้านมั้งเกือบล้านนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวให้น้องเขามาแชร์เนาะดีไหม น้องทิพย์เนี่ยไม่ใช่แค่กุมภาสอนอย่างเดียวนะก็ผู้หญิงคนนี้ก็คือเขาเนี่ยเป็นคนมาเสนอตัวเองนะมาเสนอตัว บอกว่า เขาเนี่ยอยากสำเร็จนะอยากสำเร็จแล้วเขาก็อยากฝากชีวิตไว้นะครับแล้วเขาก็จะเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่บอกนะครับ ทุกวันนี้บริหารได้แม้กระทั่งเงินนะก็กุมภาก็บริหารเงินให้ว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อรถออกรถหรือว่าหลังจากนี้กำลังจะไปซื้อบ้านเนี่ยกุมภาก็เป็นคนวางแผนให้ทั้งหมดเลยนะครับก็เดี๋ยวให้น้องทิพย์เนี่ยมาแบ่งปันว่าเริ่มต้นยังไงดีเพราะว่าทิพย์เนี่ยเป็นเคสที่ น่าก็เรียกว่าน่าเรียนรู้นะน่าเรียนรู้เพราะว่าน้องเนี่ยไม่มีตังค์ เข้าใจคำว่าไม่มีตังค์ลำบาก คุณไปย้อนไทม์ไลน์ใน Facebook นางได้เลยว่าชีวิตแม่งต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากนะครับ ลำบากมากนะครับแต่ว่า นางเนี่ยอยากประสบความสำเร็จอยากรวยนะครับ นางเนี่ยอยากประสบความสำเร็จอยากรวยนะก็กุมภาก็นะ train ให้สอนให้เดี๋ยววันนี้ให้มาแบ่งปันนะให้มาแบ่งปันโอเค แล้วเราก็จะไปเรียนรู้วิธีการสร้างธุรกิจกันนะครับ เดี๋ยวให้น้องทิพย์มาแชร์สวัสดีน้องทิพย์
สวัสดีจ้า
<laughs> นะ น้องทิพย์เนี่ยทำธุรกิจมาประมาณ5เดือนนะทุกคนเนี่ยปัจจุบันเนี้ยรายได้เกิน1ล้านบาทต่อเดือนแล้ว นะครับตอนนี้ก็ทำมาทั้งหมดกี่เดือนทิพย์
ก็ทำมารวมๆ5-6 เดือนค่ะ
ประมาณ 5-6 เดือน 5-6 เดือนนะก็ ทิปไหนลองเล่าดิว่าเริ่มต้นยังไงทำยังไงเพราะว่าทิปเนี่ยก็เริ่มต้นจากไม่มีอะไรนะทำอะไรบ้างนะทำไมถึงมีรายได้นะวันละ 50,000 60,000 นะทำอะไรยังไงบ้างเริ่มต้นจากไม่มีอะไรจริงๆไหมเนี่ยลองแนะนำเพื่อนๆดูนะสำหรับคนที่เขาเรียกกำลังมีปัญหาชีวิตตกงานไม่รู้จะไปทางไหนเจอปัญหาโควิดนะบางคนพ่อแม่ติดหนี้ติดสินก็ ลองแนะนำดีว่าสมมติว่าถ้าทำ Droprich แล้วเนี่ยชีวิตเขาจะเป็นยังไงบ้างถ้าเขาจริงจังกับมันจริงๆทุ่มเทกับมันจริงๆอ่ะ มึงได้นอนบ้างไหม
สวัสดี ได้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนทิพย์นะคะทิพย์ก็ เป็นคนที่แบบว่าไม่เก่งเรื่องการขายออนไลน์ ไม่เก่งอะไรเลยนะคะ ก็คือบ้านยากจนมากก็คือตกงานตั้งแต่ปีที่แล้วตั้งแต่ยุคโควิดปีที่แล้วนะคะ ก็ขายออนไลน์ทำนู่นทำนี่มาเรื่อยก็ขาดทุนบ้างได้กำไรนิดหน่อยบ้างนะคะ ทีนี้ก็มาเจอพี่กุมภานะคะ มาเจอพี่กุมภานะคะ ในช่วงที่ทำฟินโก้นะคะ ตอนนั้นทิพย์ก็คือตอนนั้นเราก็ไม่ได้ใส่ใจเรื่องธุรกิจพวกนี้อยู่แล้วเป็นแฟนนะคะ คนที่ดูรายละเอียด ในตอนนั้นที่ทำฟินโก้ทิพย์ก็แบบสงสัยว่าทำไมดูเยอะจังทำไมไม่ทำอะไรเลยนะคะ ดูแต่ไลฟ์จดใส่สมุดอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไปขอฟังสักหนึ่งไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยทิพย์ก็เลยเข้าไปฟังพอเข้าไปฟังหนึ่งไลฟ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทิพย์ก็ ไม่ทำอะไรกลายเป็นเราที่ไม่ทำอะไรดูไลฟ์จดรายละเอียดนะคะ ดูทุกคำที่สอนนะคะ แล้วก็เอามาปรับใช้ตอนนั้นก็ทำฟินโก้ได้ประมาณ1 เดือนนะคะ ก็ทำแบบงูงูปลาปลาไม่รู้เรื่องเลยใช้ระบบของพี่กุมภาที่แกทำฟินโก้ตอนนั้นนะคะ ใช้ระบบของแกอย่างเดียวเลย ไม่ได้ทำอะไรเยอะนะคะ ก็มีรายได้ตอนนั้นอยู่ที่ประมาณ 100,000 บาททำ1 เดือน แล้วก็เก็บเงินตัวนั้นอ่ะก็ใช้ไปด้วยเรื่อยๆนะคะ ยังไม่ไปทำอะไรเลย ต่อให้ตอนนั้นก็คือมีปัญหานิดหน่อยก็เลิกทำก็ไม่ทำอะไรเลยด้วยความที่ว่าเราอะไม่เคยได้จับเงินแสนตอนนั้นนะคะ ก็เลยปักใจเชื่อพี่กุมว่า แกจะทำอะไรก็ตามก็จะขอตามไปทุกอย่าง แล้วก็จะทำตาม 100% เลยนะคะทิพย์ก็ทำแล้วทีนี้ก็ดีใจมากๆเลยที่พี่กุมภาบอกว่าจะเปิด บริษัทเป็นแหล่งรวบรวมอาหารเสริมทั้งหมดนะคะ อาหารเสริมที่นะคะจะให้ทุกคนเนี่ยไม่ต้องสต็อกสินค้า อย่างเงี้ยเราก็ตื่นเต้นแล้วนะคะ ไม่ต้องสต็อกสินค้าทุกจะเปิดโอกาสให้ทุกคนได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะแค่นั้นทิพย์ก็โอ้โหลุยเลยนะคะ ตอนนั้นก็แบบดีใจก็แรกๆอะไม่มีเงินนะคะ ไม่มีเงินแบบเหลือแค่ไม่กี่บาทคือแบบ เราไม่ได้ทำงานด้วยเนาะเราไม่ได้ทำงานแล้วเราก็ตกงานด้วยเงินเหลือแค่นิดหน่อย ทีนี้ตอนนั้นก็แบบเปิดบิล1,000 กว่าบาทนะคะ ตอนนั้น 1,950 บาท เราก็เลยตัดสินใจเอาเงิน 1,950 บาทเนี่ยซื้อผลิตภัณฑ์มาทานนะคะ พอทานแล้วมั่นใจทีนี้ก็ทิปะก็จะบอกเพื่อนบอกเพื่อนๆบอกทุกคนที่แบบในกลุ่มหางานบ้างตกงานบ้างว่าเนี่ยเปิดรับสมัครตัวแทนนะ ตอนนั้นนะคะ ก็มีบางคนที่ตกงานว่างงานที่อยากขายอาหารเสริมเหมือนกันนะคะ แต่เขาไม่มีโอกาสได้ขายออนไลน์ได้อะไรเลยอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่มีระบบสอนไม่มีเงินไม่มีทุนอย่างเงี้ยทิพย์ก็ดึงเข้ามาที่กลุ่มนะคะ ทางบริษัทก็สอน บางคนตอนนี้ก็มีรายได้เยอะไปแล้วนะคะ ทุกคนก็วันละ 2-3 พันวันละ 4,000 5,000 ตัวแทนทิพย์ก็มีรายได้เยอะไปแล้วนะคะ ทิพย์ก็นะทิพย์จะบอกว่าที่ทิพย์ทำมาที่เนี่ย 5-6 เดือนนี่ค่ะทุกคน ไม่เก่งอะไรเลยนะคะ ทุกคนอย่าบางคนบอกว่าพี่ทิพย์เก่งจังเลยอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ก็คือไม่นะคะ ตอนที่ทิพย์เริ่มต้นเนี่ยไม่มีเงินด้วยซ้ำดึงทุกคนน่ะที่อยากเจอโอกาสที่อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นเข้ามาในกลุ่ม ระบบบริษัทก็สอนก็จัดการเองหมดเลยคนธรรมดาอย่างทิพย์นี่เราจะมีโอกาสแบบสอนคนได้อะไรได้อย่างเงี้ยไม่มีนะคะ ทุกคนแล้วก็ทำตามระบบที่กุมภาก็มันจะมีกลุ่มนะคะสำหรับตำแหน่ง CEO นะคะอยู่ในกลุ่มที่กุมภาตอนนั้นทิพย์ก็ทั้งฟังทั้งจดรายละเอียดทำตามระบบตอนนี้ก็มีรายได้รวมก็ประมาณ2 ล้านบาทแล้วก็ตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยได้นะคะทุกคนก็ได้ออดี้ไปแล้ว1คันบอกเลยว่าไม่เก่งแค่ทุกคนเนี่ยเรียนรู้นะคะเรียนรู้ในระบบทำตามระบบระบบที่เนี่ยไม่ยากแค่เข้าใจมันจริงๆก็ทำได้นะคะทุกคนแค่เข้าใจจริงๆก็ทำได้แล้วตัวแทนทิพย์ก็ทำตามระบบกันหลายคนตอนนี้ก็มีรายได้เยอะอยากจะบอกทุกคนว่าถ้าทำที่นี่อ่ะยังไงทุกคนก็ประสบความสำเร็จแน่นอนแค่จริงจังกับมันศึกษาให้ละเอียดแล้วก็ลงมือทำไปด้วย ทิพย์บอกเลยเดือนละแสนตอนนี้ก็มีคนได้ไปละอาทิตย์ละ50,000นะคะทุกคนอาทิตย์ละ50,000อาทิตย์ละ 3-4 หมื่นอย่างเงี้ยเยอะแล้วนะคะขอให้ทุกคนแบบว่าตั้งใจมองเห็นโอกาสแล้วก็ลุยเลยนะคะไปเรียนรู้ในกลุ่มของ CEO นะคะทุกคนก็จะมีไลฟ์ทั้งหมดของพี่กุมภาที่สอนไว้หมดเลยทิพย์ไม่ได้เอาความรู้จากไหนที่จะมาโอ้โหจะมีรายได้2 ล้านบาทได้ยังไงต้องเอาไปความรู้มาจากไหนเราก็แบบเป็นคนตกงานอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนที่นะคะเรียนคือจบม.6 อ่ะก็ไม่ได้แบบเรียนสูงเรียนอะไรมากมายอย่างเงี้ยนะคะก็ทำตามระบบทำตามคำที่พี่กุมภาสอนตอนนี้ก็ ตื่นเต้นมากนะคะทุกคนก็ไปดูบ้านมาไว้แล้วนะ คะทุกคนขอแค่ทำที่นี่จริงจังบอกเลยว่าที่ใช้เวลามาเนี่ย5 ถึง 6 เดือนอะ5 ถึง 6 เดือนนะคะทุกคนแต่ต่อจากนี้จะกลายเป็นทุกคนสามารถแตะเงินล้านได้ภายใน1เดือนแตะ100,000ได้ภายใน1เดือนคือมันไม่ยากเลย ระบบแบบตอนนี้ปรับให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะดีดีมากเลยที่ยังตื่นเต้นแทนทุกคนที่เข้ามาในช่วงนี้มากเลยนะคะเพราะว่าระบบบริษัท ดีขึ้นหมด แตะแสนได้แค่แป๊บเดียวนะคะ สู้ๆ
ดีใจไหมไปดูบ้านหลังละเท่าไหร่นาง
ก็ประมาณ3 ล้านค่ะ 2-3 ล้าน
แล้วสรุปมึงได้หลังไหน
ยังค่ะต้องไปดูอีกยังไม่ถูกใจเลย <laughs> เดี๋ยวขอไปดูอีกดูดีๆให้คุณพ่อกับคุณแม่ค่ะทุกคน คือแบบ
ก็เอาบ้านมึงมาให้เขาดูเนี่ยในบ้าน
เอา
พ่อแม่อยู่ปัจจุบันเนี่ย
ได้ค่ะ นะคะปัจจุบันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ต้องซื้อบ้านนะคะทุกคน เนี่ยอันนี้บ้านทิพย์นะทุกคนใครที่บอกว่าโอ้โหลำบากอะไรอย่างเงี้ยลำบากตกงานอยู่ไม่มีต้นทุนแบบไม่มีทุนทิพย์ก็เป็นคนไม่มีทุนเหมือนกันนะคะเนี่ยเห็นไหมบ้านทิพย์นะคะ อันนี้ก็คุณพ่อคุณแม่ก็อยู่บ้านอย่างเงี้ยทิพย์ก็อยากทำเพื่อท่านบ้างนะท่านก็แก่แล้วเนาะอย่างน้อยๆท่านแบบได้นอนที่นอนดีๆนะคะได้แบบ อยู่ห้องแอร์เย็นๆอย่างเงี้ยท่านคงมีความสุขตอนนี้ก็ ทำกับบริษัทได้ประมาณ1 เดือน1 เดือนกว่านะก็ซื้อทองให้คุณพ่อคุณแม่นะคะคนละ50 สตางค์เกิดมาทั้งชีวิตก็ไม่เคยได้ให้ท่านเยอะขนาดนี้นะคะทุกคนท่านก็ดีใจนะคะก็แบบนี้เลยนะคะทิพย์ก็นะคะอยากฝากทุกคนไว้ว่าอย่า คือลำบากอะมันลำบากอยู่แล้วทุกคนแต่อย่ามองตรงที่ลำบากนะให้ทุกคนมามองว่าเนี่ยทำกับที่นี่มันจะได้อะไรทุ่มมันไปให้สุดชีวิตเลยตัดสินใจทำแล้วก็ลุยเด็กบ้านนอกอย่างเงี้ยตัวสภาพบ้านอย่างเงี้ยจะมีโอกาสมีรายได้เดือนละ1 ล้านได้ยังไงบอกเลยว่าไม่มีแล้วจะมีรายได้เดือนละ1 ล้านต้องใช้ต้นทุนอะไรขนาดไหน ถึงจะมีขนาดนี้กำไรเดือนละล้านบอกเลยว่าถ้าเป็นที่อื่นอ่ะโอ้โหสต็อกเยอะขนาดไหนก็ไม่ได้ขนาดนี้อันทุนแค่1,000 กว่าบาท เพื่อเป็นตำแหน่ง CEO ได้รับกำไร 50% แค่ครั้งเดียวก็ต่อยอดมาได้ขนาดนี้ขอแค่ทุกคนเรียนรู้ในระบบแล้วก็ทำมันอย่างจริงจังมีรายได้เหมือนทิปแน่นอนทิปก็ยังมองอยู่ว่าถ้าทิปทำได้อะทุกคนทำได้นะคะทำได้แน่นอน 100% แค่เรียนรู้นะคะในระบบเข้าไปที่กลุ่มก็ดูทำตามคำแนะนำที่กลุ่มพาอย่างเดียวเลยระบบก็มีให้ใช้หมดเลยนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสอนทำคอนเทนต์นะคะกลุ่มสอนยิง ad ทิปไม่เก่งสักอย่างเลยนะคะทุกคนแล้วตัวแทนทิปก็แบบว่าไม่มีใครเก่งแต่มีกลุ่มเรียนรู้ทั้งหมดของบริษัทที่คอย support นะคะที่คอย support จึงทำให้ทิปแบบมีรายได้แบบนี้ทุกคนก็เช่นกันนะคะมาเจอที่นี่ยังไงก็ประสบความสำเร็จตัดสินใจและก็ลุยกับมันจริงๆนะ โอเคค่ะ
โอเคมาก บายทิพย์ขอบคุณมากบาย
คนสู้ๆ
ครับสวัสดีครับ